สวัสดีครับทุกคนกราบสวัสดีมิตรรักแฟน Gunpla ทุกคนทุกท่านกันอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง JPN Hobby กันนะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิว Gunpla นะครับ งานจีนค่าย ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ Load Astray นะครับหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ เรามาดูจุดขยับกันดีกว่า เนี่ยหัวเราก็หมุนได้รอบเลยนะครับ ก้มหน้าก้มหลังก็ได้ประมาณนี้นะ แต่ถ้าก้มเยอะเกินคอหลุด เนี่ยครับ แต่มันมีนะครับ ชิ้นส่วนมันชอบหลุดนะครับ เนี่ยตรงส่วนหัวนะครับ ต้องกาวไว้หลายจุดอยู่เหมือนกันครับ Gunpla ตัวนี้ แล้วก็นี่ครับไหล่ไหล่ก็ชอบหลุดเหมือนกัน ก็ ถ้าใครจะซื้อก็ ลองคิดดูนะครับ ชิ้นส่วนรวมหลายชิ้นมากเลย นะครับ แขนก็หมุนได้สองร้อยหกสิบองศา แต่ศอกเนี่ยครับมันงอได้แค่นี้เองนะ งอได้นิดเดียวอ่ะแบบไม่ไม่ได้งอนิดเดียวงอได้ไม่สุด เอวก็เนี่ยครับ จุดขยับไม่ได้ดีมากแต่ความเท่ให้สิบเลย เท่มากเลย เนี่ยครับ เนี่ยตรงนี้ที่ผมพลาดตัดอ่ะผมไม่น่าตัดเลยทำให้มันไม่แข็งแรงเลยเนี่ย ด็อกแดกไปไหนมั่วหมด แล้วก็เนี่ยครับข้างๆก็ขยับได้ ข้างหลังขยับไม่ได้นะครับ เนี่ยครับขาก็นี่เตะขึ้นมาได้ขนาดนี้เลย ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งครับ แต่ข้างหลังนี้ไปได้แค่นี้ไม่สุดติดติดกระโปรงหลัง แล้วก็งองอได้แค่นี้นะครับ งอได้แค่นี้จริงๆนะติด ติดเนี่ยครับหลังขาตรงเนี้ย ติดดีไซน์ อันนี้ก็หมุนได้นะครับ แล้วก็เท้าก็เนี่ยนะครับ ประมาณนี้เลย แบ็คแพ็คก็ ขยับได้แค่ตรงนี้นะ เอาไว้ล็อกตัวดาบเฉยๆ เอาไว้ล็อกดาบยักษ์ เดี๋ยวเรามาดูดาบยักษ์กันดีกว่านะครับ ดาบยักษ์จริงๆนะโคตรใหญ่เลยใหญ่และยาวมากๆ <laughs> นี่อันนี้เป็นแส้นะครับที่เขาแถมมาอันนี้เป็นขวานถอดออกมาจากดาบยักษ์แล้วอันนี้เป็นผ้าคลุม อันนี้ต้องเป็นโมจินแล้วนะถึงจะมีให้ถึงจะแถมมาให้ ของแท้ไม่แถมนะฮะ นี่จุดขยับของผ้าคลุมก็ประมาณนี้เลยครับ ค่อนข้างเท่มากเลยนะผมถูกใจมากเลยนี่ในวิธีการ ติดอาวุธนะครับ นี่ฮะเอาแส้ปลายแส้มาติดกับตัวขวานก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นดาบแส้นะฮะ ดาบแส้สถานฟ้า มั่วไปเรื่อย นี่ก็เป็นวิธีการติดดาบใหญ่นะเอาอันนี้มาประกบกันแล้วก็นี่ครับ ตามที่เห็นเลย ก็จะได้ดาบใหญ่มาหนึ่งอันนะครับ หนึ่งเล่มอ่ะ เรียกเป็นเล่มอะไรต้องเรียกเป็นเล่ม อันนี้ก็ นี่ครับ เป็นอีกแบบหนึ่ง เป็นดาบอีกแบบหนึ่ง แล้วก็นี่ถ้าเรางัดตัว ที่จับตรงนี้ออกมาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เนี่ยครับ แล้วถ้าเรางอนี่ข้างหน้าออกมาอีกก็เป็นอีกแบบหนึ่ง รวมๆแล้วเปลี่ยนได้ห้าแบบเลยนะนี่นี่เรามา นี่ครับอันนี้ก็ติด เวลาวิธีถือดาบก็เหมือนกันพาปกติทั่วไปแหละครับก็ถอดมือ นี่ครับใส่ไป แต่มือข้างข้างขวามันมันหลวมนะครับ เนี่ยครับมันมันหลวมมันไม่ไม่แข็งแรงอะ่ะ ถ้าจะถือต้องถือสองมือถึงจะเท่ นี่ก็เรามา วิธีการใส่ผ้าคลุมนะครับ เวลาผมจับจะถอดอะไรมาแต่ละอย่างจะต้อง พยายามดันกลับเข้าไปอีกตลอดเลย มันชอบจะหลุดนี่ครับ ติดผ้าคลุมก็ถอด backpack ออกมาแล้วก็ถอดหัว แล้วก็ ใส่ backpack กลับเข้าไปแล้วก็ใส่หัวแค่นั้นแหละครับ เสร็จแล้วใส่ผ้าคลุม เท่จัด เท่เกิน เท่ฝุดๆ เท่จริงๆนะครับ ผมให้คะแนนความเท่ สิบเต็มสิบเลยสำหรับผมอะ แต่อย่างอื่นก็ลดหลั่นกันไปนะฮะ โดยเฉพาะคะแนน จุดขยับกับความหลวมในการในความหลวมของชิ้นส่วนเหี้ยมากเลย นี่แล้วก็ถือดาบใหญ่นะเนี่ยต้องถือสองมือ แต่ถือดาบใหญ่สองมือถือได้เลยนะ แบบถือแล้วยืนได้เลยอะแต่ต้อง จัด balance ดีๆนะฮะ ไม่งั้นล้มหน้าทิ่มดาบใหญ่จัดนี่ครับ ดาบใหญ่มากจริงๆนะ ดาบนี่เอาไปเล่นกับพวก เอ็ม จี ได้เลยครับ เนี่ยถือได้ยืนได้สบายเลย แต่ต้องจัด balance ดีๆหน่อย เนี่ยค่อนข้างเท่เลยนะครับ แบบเท่เท่สัตว์เลยอะขออนุญาตจับหน่อยนะครับ เท่จริงๆนะฮะ โคตรชอบเลย ที่ผมตัดสินใจซื้อก็เพราะความเท่นะครับ ผมได้มาประมาณ สองร้อย สองร้อย ต้นๆครับ ไม่แพงมาก ถ้าเทียบกับความเท่นะเนี่ยแต่ชอบหลุดต้องกาวหลายๆจุดหน่อย นี่ อันนี้เป็นขวานครับ ดาบยักษ์เมื่อกี้หนึ่ง แล้วก็เป็นขวานเป็นสอง เนี่ยนี่แส้สาม ดาบแส้ แล้วก็อันนี้ เป็นดาบอีกแบบหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกัน อันนี้ก็สี่ เนี่ยครับ แล้วก็เนี่ยหน้ากากมันชอบหลุดอ่ะเนี่ยแล้วก็งอนี่มาใส่ เป็นห้าดาบยักษ์สามารถแยกออกมาได้ห้ารูปแบบ และห้ารูปแบบนี้สามารถรวมกันเป็นดาบยักษ์ได้หนึ่งอัน แม่ง อาวุธเยอะจริงๆดาบเยอะจริงๆมีสองมือมามาเยอะแยะก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยมันหลวมฮะ เพื่อนๆคนไหนมีแนะนำวิธีที่ทำให้ข้อต่อ จอยมันมันหายหลวมว่าแนะนำกันมาได้นะครับผม บอกกันมาได้เลยครับคอมเมนต์กันมาได้เต็มที่เลย เนี่ยครับเรามาดูวิธีการเอาดาบใหญ่ติดกับ backpack กันดีกว่าเนี่ยเราก็จะ ใส่ไปตรงนี้นะมันจะมีจอยไว้เสียบอยู่แล้วก็นี่แหละครับยืนได้ครับยืนได้อย่างแข็งแรงเลยเพราะตอนเราติดกับ backpack มันไม่ได้หนักมากครับนี่ครับที่จัดแต่มือมีมาให้แค่มือที่ติดอยู่กับตัวหุ่นนะครับ เรามาดู insert กันดีกว่าครับ insert ความเท่ของ Load Astray OMEGA นะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมคนไหนสนใจกันพลาตัวนี้หรือกันพลาตัวอื่นๆก็ลองไปจัดกันได้ที่เพจ JPN Hobby นะครับผม และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะซื้อกันพลาตัวนี้นะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JPN Hobby ไว้ด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นการ รีวิวกันพลาตัวไหน ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรีวิวกันพลาในแบบฉบับของ JPN Hobby นะครับสำหรับคลิปนี้ see you ครับผม